กำจัดวัชพืชโดยการถอนหญ้าบริเวณโคนทุเรียนมีความจำเป็นไหมแค่ไหนอย่างไร สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเดิมครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาในหัวข้อการกำจัดวัชพืชนะครับ บริเวณโคนทุเรียน โดยใช้วิธีการถอนหญ้าบริเวณโคนทุเรียนนะครับว่า มีความจำเป็นไหมแค่ไหนอย่างไร และจะ ส่งผลดีหรือว่าผลเสียอย่างไรบ้างครับผม ครับจากการทดลองนะครับที่ใช้วิธีการถอนหญ้าบริเวณโคนทุเรียนนะครับ มา สัก หลายครั้งแล้วนะครับ ก็ผลที่ได้ก็คือ บริเวณโคนทุเรียนนะครับ ก็จะมีลักษณะการหากินของรากฝอยทุเรียนค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีการแตกแขนงนะครับ ออกมา บริเวณโคนแล้วก็ หลบซ่อนใต้ รากของพวกวัชพืชหรือว่าหญ้าบริเวณนี้นะครับ ค่อนข้างจะเยอะ เมื่อเราใช้วิธีการถอนนะครับ ก็จะ ส่งผลเสียแล้วก็ทำให้รากฝอยของทุเรียนขาด เรียกว่าขาดติดมือมาเลยนะครับ เพราะว่ารากเขาจะเยอะมาก บริเวณโคนบริเวณจุดนี้นะครับ ก็จะมีรากฝอยแตกออกมา ก็หลายๆคลิปนะครับ แล้วก็หลายๆคอมเมนต์นะครับ ที่เพื่อนๆชอบสอบถามว่าสามารถ ถอนได้ไหมในการที่จะถอนหญ้าบริเวณโคนทุเรียน หรือว่าการเอาดินจากที่อื่นมาถมโคนทุเรียนสามารถทำได้หรือเปล่า ก็จริงๆนะครับก็สามารถทำได้นะครับในการถมโคนทุเรียนก็คือเราจะใช้วิธีการ ถมแบบบางๆครับผมจะไม่ใช้การถมแบบหนา แล้วก็ใช้ดินที่มีคุณภาพนะครับ ถมเล็กๆน้อยๆก็พอ ส่วนการกำจัดวัชพืชบริเวณโคนทุเรียนนะครับ ก็ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ใช้วิธีการถางหญ้าเอาจะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราถอนนะครับ รากขาดแน่นอน เพราะว่ารากทุเรียนค่อนข้างจะหากินตื้นแล้วก็ เยอะมากครับผม แม้กระทั่งทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ แล้วก็บำรุงโดยการใส่ปุ๋ยนะครับ ดูแลรักษาอย่างดีก็จะมีรากฝอยแตกออกมา บริเวณ ผิวหน้าดินนะครับ บริเวณโคนออกมา เมื่อเพื่อนๆถอนหญ้าออกนะครับ ลักษณะที่เป็นกระจุกแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ราก ของทุเรียนนะครับ แตกแล้วก็ หลุดลุ่ยออกมานะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากครับผม แต่ถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ถอนได้เฉพาะพวก ที่เป็นลักษณะต้นนะครับ ที่เป็นต้นเล็กๆ ไม่ติดกันเป็นกระจุกนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะ ต้นลักษณะแบบนี้นะครับที่มี ยาวๆออกมาเราก็สามารถ จับบริเวณเหนือแล้วก็ถอนออกมาได้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับว่ารากฝอยทุเรียนจะเป็นลักษณะแบบไหนครับผม ครับบริเวณรากฝอยทุเรียนนะครับที่แตกออกมาจากบริเวณลำต้นนะครับเมื่อเพื่อนๆใช้วิธีการถอนหญ้านะครับเขาก็จะขาดติดมือออกมาด้วยซึ่งเหมือนเส้นนี้นะครับที่ผมทดลองถอนดูก็ ขาดออกมาจริงๆครับผม นี่นะครับแล้วก็ บริเวณจุดนี้ แล้วก็ต่างๆอีกมากมายนะครับรอบๆโคนก็ค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียว ดังนั้นถ้าเกิดเรา ใช้วิธีการ ถอนเขานะครับที่มีลักษณะกระจุกแบบนี้ครับผมขาดติดมือออกมาแน่นอนครับก็จะทำให้ทุเรียนหยุดชะงักการเจริญเติบโตได้ไปพักหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปดูกันอีกต้นแล้วกันนะครับ ครับต้นนี้จะเป็นต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองที่เตรียมจะเสียบข้างนะครับ ซึ่ง ได้บำรุงปุ๋ยนะครับแล้วก็ ฉีด ธาตุอาหารรองนะครับเพื่อ เตรียมจะเสียบข้างครับผม ก็ขนาดนี้ก็สามารถเสียบข้างได้แล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการทดลองถอนหญ้าบริเวณโคนทุเรียนออกมา แม้กระทั่งทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับก็มีรากฝอยออกมาหากินค่อนข้างจะเยอะนะครับ ได้ทดลองถอนออกดู ปรากฏว่า รากฝอยก็ขาดติดมือออกมานะครับเพราะว่า บริเวณโคนทุเรียนจะเป็นวัชพืชที่ ติดกันนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม ก็คือจะ เป็นที่หลบซ่อนของรากฝอยทุเรียน เป็นอย่างดีนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับผมเมื่อเราถอนรากเขาก็จะขาดแน่นอนครับผม เดี๋ยวไปดูกันอีกต้นแล้วกันนะครับ เป็นต้นเสียบข้างที่ใช้วิธีการ เสียบสองกิ่งพร้อมกัน ต้นนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะลงคลิปเกี่ยวกับการเสียบข้างทุเรียนค่อนข้างจะเยอะแล้วครับผม อันนี้จะเป็นรากฝอยนะครับของทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง ซึ่งก็มีรากฝอยเช่นกัน เมื่อเราถอนหญ้านะครับทุเรียนเขาก็จะขาดติดมือออกมา อันนี้ขาดไปหลายเส้นครับผม นี่นะครับเป็นรากฝอยของทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็มีลักษณะ ต่อออกมาจากโคนทุเรียนครับผม ต้นนี้ก็เป็นต้นเสียบข้างที่ เสียบทีเดียวสองกิ่งนะครับ ทั้งซ้ายและก็ขวา ด้านซ้ายนะครับก็เป็นพันธุ์หมอนทองด้านขวาก็เป็นพันธุ์ รู้สึกว่าจะเป็นพวงมณีนะครับที่ผมใส่สองสายพันธุ์เข้าไปในต้นเดียวครับผม วันนั้นจะเสียบทีเดียวสามกิ่งนะครับ กิ่งตรงกลางนะครับก็คือกิ่งนี้ครับผม ติดเหมือนกันแต่ว่า ลักษณะของเขาก็คือจะโตช้ากว่าก็คงต้องเอาออกครับเอาไว้แค่สองกิ่งดู ส่วนยอดทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับที่แตกออกมา ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายนะครับรายละเอียดและก็วิธีการนะครับการถอนหญ้าบริเวณโคนทุเรียนว่า เราสมควรจะถอนไหมนะครับแค่ไหนอย่างไร เพราะว่าโดยแปลงนี้นะครับก็จะไม่นิยมการ ถอนหญ้าบริเวณโคนทุเรียนนะครับถ้าจะถอนจริงๆเราก็ถอนต้นเล็กๆนะครับที่มีลักษณะของการ เป็นต้นเล็กๆนะครับที่ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ครับผม ก็คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ให้เพื่อนๆสามารถถอนได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเขาปกคลุมนะครับ แน่นก็คือจะไม่ใช้วิธีการถอนเพราะว่าจะเป็นการ ทำร้ายบริเวณโคนทุเรียนเป็นอย่างมากครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับในการรับชมก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ ในการนำไปใช้ในสวนทุเรียนของท่านเองครับผม ครับสวัสดีครับ